รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หวัดดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแลงถึงเรื่องพ่อที่แท้จริงของไออุซปนะครับ อ่ะสำหรับแฟนการ์ตูนวันพีชคงจะเข้าใจว่าพ่อที่แท้จริงของไอมูกยาวนั้น คือไอยาซป หนึ่งในลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดแชงคูสนะครับ แต่ผมแล่บันผือมันก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่งหนังแมทเป็นการเข้าใจผิดครั้งใหญ่และก็วันนี้ผมก็จะมาแนะถึงความจริง ที่แม้แต่อาจารย์โอดะก็ยังไม่ทราบรู้เรื่องที่ อ่ะมาถึงตอนนี้โบซูคงสงสัยแล้วว่าพ่ออุซปมันใครวะ แต่ผมเชื่อครับว่าคนคนนี้โบซูคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน คนคนนั้นก็คือ มันแล้วครับ อดีตพลเรือเอกแห่งกองทัพเรืออูซันครับผม ฮือตัวแรกตามเหมือนนัด แล้วที่ไออุซปมันมุกยาวมันได้เมมันนะครับ อ่ะถ้าสู้ไม่เชื่อสู้มาแล่ไอยาซปตา แกส่งผมก็ไม่ใช่แล้ว มาถึงตอนนี้ทุกคนคงจะเริ่มปิดคลิปกันมั่งแล้วนะครับ แต่ก็ช่างเหอะคลิปนี้ดังไม่ได้ก็เอาฮาว่า ขำๆนะครับ อย่าคิดมาก ขอบคุณที่ติดตามนะครับ